วัสดีค่ะทุกคนเนย Natacha นะคะ วันนี้เนี่ยขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Natacha Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ เมนูที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินกุ้งนานแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งกัน เมนูวันนี้ก็คือยำกุ้งสุกจ้าวันนี้เราทำสูตรแบบน้ำปลาร้านะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง
ค่ะเราจะมาดูวัตถุดิบในการทำยำกุ้งกันนะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะที่ตำแล้วนะคะ เราไม่มีขึ้นช่ายนะคะ เราสามารถใช้ผักชีแทนได้นะคะ มีมะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ตามความชอบเราเลยนะคะมีมะนาวค่ะ ตัวหลักของเราเนี่ยนะคะก็คือกุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งอุ้ยทุกคน
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน
ตัวใหญ่มากอ่ะ
กรุบกรอบดีเครื่องปรุงของเรานะคะ จะมีน้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ
สูตรหนึ่ง <laughs> แล้วก็
<laughs> และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนน้ำปลาร้าแม่ทองสุกนะทุกคน อร่อยมากนัวมากเลยนะ ไม่ต้องใส่ผงชูรสเลย สูตรนี้รับรองขวดเดียว
นี่ อยู่
ทานใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนอย่าลืมไปตำนะทุกคนนะ น้ำตาลค่ะ มะนาวมะเขือเทศนะคะหอมหัวใหญ่ ตามด้วยกุ้งของเรานะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ใช้ด้วยผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนดูสิ กุ้งเน้นๆนะโหตัวใหญ่มาก
ทุกคนดูดิ โอ้ my god ถ้าไปกินร้านอะก็ประมาณ50 60 100อะ อันนี้เราทำเองนะเนี่ยโอ้โห
ไม่ตั้งสองเมนู
หมดมากกว่า100
ชีแล้วก็เทียมนะคะ ใครชอบก็ใส่ค่ะ แต่เราชอบค่ะ
แต่เราชอบค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือยำกุ้งนะคะ ที่เสร็จแล้วเราใช้เป็นกุ้งสดนะคะ ทุกคนอุ้ยแสงเยอะเกินไปนิดนึงนิดนึง อ่ะโอ้หนาดำแพงวะ ตกกระจาย อันนี้ทุกคนอันนี้คือยำกุ้งสุกนะคะอ่ะเชฟมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือน้ำปลาร้าแม่ทองสุกนั่นเองนะคะ ทุกคนมันนัวมากนะทุกคนต้องไปตำนะทุกคนนะ
แม่เล่าแม่เล่าราคา40 บาทจ้า
40 บาท
ไปตามได้นะคะทุกคนกินกันเลย ลงมือนะคะเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าหิวอีกแล้วเมื่อวานเราก็หิววันนี้เราก็หิว <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ ทุกคนดูดิ เอาแต่คืออีกนิดนึง เห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนกินกับกระเทียมมันคืออร่อยมากทุกคน
<laughs> เครื่องกับกระเทียมอร่อยอ่ะเนาะ
มันอารมณ์เหมือนกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าเป็นในเวอร์ชันที่มันสุกแล้ว
มีความเด้งนะกุ้ง สดนะ ต้องกินกับ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน เราเป็น นี่คือไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะบอกเลย คือแบบใส่น้ำปลาร้าที่เดียวจบ อร่อยนะเนี่ย
ว้าทุกคนต้องไปลองทำนะสูตรนี้
ดูเลย กุ้งใหญ่นะ โอ้โหไข่ เอาซื้อหน่อยสาว โอ้ยขอโทษ
ได้ความเผ็ดจากกระเทียมอย่างดีเลย เผ็ดกำลังดีเลยนะ
เผ็ดกำลังดีอ่ะไม่ได้เผ็ดแห้งอ่ะ เผ็ดพอดี หมูวันพี่ได้สิเฮ็ดกับข้าวให้อีแม่กินพี่กระทำแม่ แม่กินข้าวบอ เออ แม่ก็เลยบอกว่าบ่ฮู้สิกินหยังพี่นายก็เลยอ่ะแล้วสิกินหยังล่ะเสียให้กินเพิ่นว่าบ่เสียของ <laughs> เอาพี่นายแบบบ่เข้าไปในครัวเลยพี่นายว่าโอ๊ย แม่บอกว่าเสียของกระเทียมอ่ะ
ได้
มันจะช่วยขับลมได้ดีมาก แก้ฝ้าก็ได้ค่ะเอาฝานบางๆอ่ะก็ว่างไว้มันจะช่วยแก้ฝ้าบนหน้าได้อร่อยมากอ่ะ บอกเลยว่า ถ้าไม่มีเชฟฟิล์ม <laughs> ก็ไม่ทำกินเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> เลยทำกับข้าวไม่เป็นนะทุกคน ที่เห็นทำแล้วออกมาเป็นคลิปนี่นี่ฮะเชฟนี่ก็เชฟ <laughs> อีนี่นั่งกิน <laughs> เร็วอีกกี่ตัวอีก3ตัวป่ะ
ไปอย่างรวดเร็ว
ทุกคนดู คุณพระคุณเจ้าเอ้ย อุ้ยน้ำลายไหล บอกเลย
โอ้
<laughs> บอกเลยค่ะว่า FC พี่โบค่ะ <laughs> ทุกคนในชอบมาก ชอบพี่โบมาก โบกัญญารัตน์บิววราพรกับโบกัญญารัตน์
บีบีเมมโมรี่นะ
แล้วบีบีเมมโมรี่ค่ะโอ้ ทุกคนในชอบมากแม่ก็จะมากินตาม
โอ้ จะฟันจริงหรือเปล่าคะ
<laughs> ตัวสุดท้าย เราจะกินแบบ ไม่ถนัดอะ ราดลงไป ขอจิ้มนะ อร่อยมากทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย